ก็จะมีผู้
เดี๋ยวเราจะมีได้รับเกียรติจากผู้จัดการแผนนะคะ
ขึ้นมาแนะนำ อ่า
<laughs> จากฝั่งสสย
พี่หยุยสวัสดีครับนะครับ
คุณเข็มพรนะคะ มาเปิดตัววิทยากรของเราเลยนะคะเนี่ย
ใช่ค่ะ เพราะว่าเขาเป็นคนสำคัญมากๆนะคะ เรียกพี่ได้ไหมอ่ะไม่เรียกตัวเองป้านะ
ได้ได้ค่ะได้ค่ะไม่ได้
ขออนุญาตไม่เป็นป้านะ
เป็นพี่ค่ะ
อ่า
วัยเดียวกัน
ค่ะก็พี่หยุยนะคะ ก็อยากจะแนะนำอุนะคะ
พี่หยุย
กรองแก้วชัยอาคมเอ้ชื่อเหมือนนางเอกคุณชาย
ค่ะ ใช่คุณชายพุทธิพัฒน์ใช่ค่ะ
พุทธิพัฒน์ อ๋อ จะเกี่ยวหรือเปล่าไม่ทราบนะคะ แต่ว่าเรื่องราวของอุเนี่ยน่าสนใจมากเลย
นางสาวศรีสยาม
ที่พี่อยากเล่าก็คือว่าเมื่อเก้าปีที่แล้วอะค่ะ พี่เจออุอยู่ที่ปากซอยมูลนิธิ
อืม
อยู่แถว อยู่ฝั่งตรงข้ามอยู่ใกล้ๆสายใต้เก่า
ฝั่งตรงข้ามกันเลย
พี่สาวเขาขายหมูปิ้งอยู่ปากซอยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อุเนี่ยก็จบป หก นะคะทำงานโรงงานทำหลายที่เนาะเขาก็ไม่รับ บอกว่าตัวเล็กทำงานไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
ก็ก็กลับไปอยู่บ้านนะคะ พี่สาวเขาซึ่งขายหมูปิ้งเนี่ยมาเป็นอาสาสมัครมูลนิธิ ก็คือมาช่วยดูแลเด็กๆอะไรทำกิจกรรมอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็พาอุมาดูแลหลานด้วย
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
จากเด็กป หก นะคะ ที่ไปทำงานโรงงานที่ไหนก็ไม่มีใครรับนะคะ แล้วอุเนี่ยพิการด้วยนะคะ คือหูจะไม่ได้ยิน เพราะฉะนั้นวันนี้เขาจะต้องใส่เครื่องฟังหู เครื่องหูฟัง
เครื่องเครื่องช่วยฟังค่ะอ่าช่วยฟังฟังหูเหรอ
ช่วยฟังไม่ใช่ฟังหูเนาะหู ช่วยฟัง
ค่ะ
นะคะ แล้วก็เสียงก็อาจจะไม่ชัด แต่ว่าทุกอย่างที่ฟังดูแล้วเหมือนเป็นอุปสรรคนั้นนะไม่ได้เป็นอุปสรรคของชีวิตอุเลยนะคะ ตอนนี้อุอยู่ม หก แล้วนะคะกำลังจะเรียนมหาวิทยาลัย
ค่ะ
การเรียนนี้ไม่มีไม่มีวันช้านะคะ สามารถที่จะเรียนรู้ได้ตลอด และเรื่องราวในชีวิตเขาอะมีอะไรที่น่าตื่นเต้นมากกว่านั้นอีกนะคะจากเด็กพิการนะคะ
ค่ะ
เด็กที่จบป หก เป็นแรงงาน พี่สาวขายหมูปิ้งอยู่ปากซอย ชีวิตซึ่งแบบดูทุกข์ยากลำบากแต่ว่าในชีวิตของเขานั้นน่ะเขาไปถึงจุดที่ไม่น่าเชื่อค่ะ
ค่ะ
ก็เลยอยากจะชวนน้องๆทุกคนลองฟังเรื่องราวของอุ แล้วก็ดูว่าเขาสามารถใช้สื่อสร้างสรรค์หรือใช้ตัวเขาที่เป็นสื่อเนี่ยทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงแรงบันดาลใจอะไรกับสังคมด้วยนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้อุอ่ะเป็นพระสหายขององค์พาด้วยนะคะเดี๋ยวมีเรื่องที่คงจะได้ให้อุเล่านะคะ
อืมน่าสนใจไหมน่าสนใจไหม
แล้วก็ขอเปิดตัวผู้ช่วยอุอีกคนหนึ่งคือพี่นี
อ่าพี่นีขอเสียงปรบมือให้พี่นีด้วยค่ะ
นะคะพี่นี พี่นีก็เป็นคนหนึ่งที่ทำกิจกรรมร่วม
ค่ะ ค่ะ
กับอุ และเป็นคนหนึ่งที่ช่วยเป็นทีมที่ทำให้อุเนี่ยสามารถก้าวมาถึงวันนี้ด้วยนะคะ
ค่ะเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
นีก็จะ อยู่ข้างล่างนะคะเป็นเป็นล่ามเป็นล่ามอีกทีหนึ่ง
ค่ะ เป็นล่ามให้เผื่อน้องๆแต่ละคนนะคะมีคำถามเนาะก็ได้สอบถามได้ค่ะโอเคงั้นขอยกเวทีให้กับคุณอุ๊เสียงขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ก็สวัสดีเยาวชนทุกคนนะคะ แล้วก็ ดีใจมากๆนะคะ ที่ได้ขึ้นเวทีเป็นครั้งแรกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาเล่าเรื่องเล่าชีวิตของตัวเองนะคะ ค่ะ ตั้งแต่ตั้งแต่ที่เรียนจบป หก นะคะ แล้วก็ได้ขึ้นกรุงเทพนะคะ ไปหาพี่สาวนะคะ แล้วก็ได้เลี้ยงหลานด้วยนะคะ แล้วก็ ได้มี ได้เจอเจองานมีโรงงานหนึ่งเป็นโรงงานสติกเกอร์แปะสติกเกอร์ที่ทัดโทรศัพท์นะคะแล้วก็ มีมีงานหนึ่ง เป็นโรงงานเย็บผ้านะคะเป็นยุดเย็บเป็นชุดกระโปรงของเด็กนะคะ ค่ะ ก็ช่วงนั้นตัวเองได้ทำงานไปเรื่อยๆแล้วก็ช่วยพี่สาวขายหมูด้วยแล้วก็เรื่องหลานด้วยนะคะแล้วก็มีช่วงหนึ่งนะคะก็ได้เจอได้เจอเอ่อเป็นที่ทำงานของมูลนิธิเพื่อการพัฒนาเด็กฝั่งตรงข้ามนะคะห้องเช่าของตัวเองอยู่ฝั่งตรงข้ามที่ทำงานพอดีนะคะแล้วก็ตอนนั้นก็เห็นตรงนั้นก็เห็น รุ่นเรานี่แหละค่ะ มาทำกิจกรรมที่มูลนิธินะคะก็เลยเห็น สนใจอยากจะเข้าร่วมกิจกรรมด้วยนะคะเห็นแบบเขามีความสนุกสนานมากนะคะ ค่ะแล้วก็ตอนนั้นก็ได้ เริ่มรู้จักกับมูลนิธิแล้วนะคะแล้วก็ได้มีโอกาสร่วมกิจกรรมกับมูลนิธิเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ พอ พอตัวเอง ได้รู้จักกับมูลนิธิมากขึ้นแล้วก็ มีทำมูลนิธินะคะให้โอกาสให้โอกาสทำงานด้วย เป็นอาสาสมัคร มูลนิธิเพื่อการพัฒนาเด็กนะคะตอนแรกจะเป็นสมาชิกสโมสรเพื่อนงานก่อนร่วมกิจกรรมกับมูลนิธิก่อนนะคะแล้วก็พอได้เป็นสมาชิกแล้วก็ได้เป็นอาสาสมัครทำงานกับมูลนิธินะคะแล้วก็งานที่ทำเริ่มแรกก็เป็นตัดหนังสือพิมพ์ เกี่ยวกับข่าวสถานการณ์การทำงานของมูลนิธินะคะแล้วก็ มี ทำงาน ทำงาน กับ มีทำร่วมทำกิจกรรมหลายๆอย่างนะคะ แล้วก็ได้เป็นเป็น นักแสดงละครใบ้หน้าขาวนะคะ ก็ได้แสดงรณรงค์เกี่ยวกับการทำงานของมูลนิธิเพื่อการพัฒนาเด็กนะคะแล้วก็ได้ร่วมแสดงมายากล มายากลด้วยนะคะ ค่ะแล้วก็ ตอนนี้ ตอนนี้ค่ะแล้วก็ได้ทำงานกับกลุ่มเด็กต่างชาติ ในพื้นที่สมุทรปราการนะคะเป็นกลุ่มพม่าแล้วก็กัมพูชา เกี่ยวกับกิจกรรมส่งเสริมพัฒนาเด็ก ค่ะแล้วก็ แล้วก็ รู้สึก ตัวเองโชคดีมากๆนะคะ ที่ได้ร่วมทำงานกับมูลนิธินะคะแล้วก็ได้เจอ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะ ค่ะแล้วก็รู้สึกภูมิใจนะคะแล้วก็ ตอนที่ ตอนเด็กๆเป็นคนที่ มีการแสดงออกแล้วก็มีปัญหาในการไม่ได้ยินนะคะแล้วก็ พอได้มาร่วมกับมูลนิธิ เป็นโอกาสที่ดีมากแล้วก็ทำให้ตัวเองกล้าแสดงออกแล้วก็ มั่นใจตัวเองนะคะแล้วก็ ตอนนี้ตัวเองได้ ได้ ได้ร่วมโครงการเยาวสตรีดีเด่น เกี่ยวกับโครงการยุติความรุนแรงร่วมกับองค์พาค่ะแล้วก็มีทำเป็นโครงการ ค่ะ ก็ รูปตัวอย่างนะคะที่เปิดให้ดู ค่ะก็ ที่พูดออกมานะคะแล้วก็อยากให้เป็นกำลังใจให้กับเยาวชนทุกคน แล้วก็ อยากให้ทุกคน ช่วยกันแก้ปัญหาเพราะว่าปัญหาสังคมมีเยอะแยะมากมายนะคะแล้วก็อยากให้ช่วยกัน แก้ปัญหาแล้วก็ตัวเองเหมือนกันทำงานกับกลุ่มเด็กต่างชาติ เด็กกลุ่มเด็กต่างชาติเขาไม่มีโอกาส ไม่มีโอกาสเลยก็เลยได้ ทำกิจกรรมกับกลุ่มเด็กต่างชาติ ค่ะ ก็เรื่องราวชีวิตเป็นประมาณนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมนะครับจะเห็นว่า รูปร่างหน้าตาเนาะหรือว่าพื้นเพเนี่ยไม่ได้เป็นตัวกำหนดว่าเราจะทำอะไรได้ทำอะไรไม่ได้นะครับไม่ได้เป็นข้อจำกัดเลยนะครับอย่างเห็นจากประสบการณ์ที่คุณอูได้เล่าให้ฟังเนาะนะครับทีนี้
ใช่
เดี๋ยวอาจจะมีช่วงเวลาแลกเปลี่ยนกันนิดนึงอยากจะให้คุณอูเนี่ยฝากถึงน้องๆหรือเพื่อนๆพี่ๆเราที่อยู่ตรงนี้นะครับว่า สุดท้ายเนี่ยการทำงานเพื่อสังคมหรืออะไรก็แล้วแต่งานจิตอาสาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมัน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 จะทำยังไงได้บ้างอย่างเงี้ยครับอยากฝากให้ฝากถึงข้างล่างนิดหนึ่งอย่างเงี้ยครับผม
ก็ที่พูดไปเมื่อกี้นะคะแล้วก็อยากให้เป็นกำลังใจนะคะอยากให้น้องๆช่วยทำงานช่วยผู้อื่นแล้วก็ช่วยสังคมอย่างที่ตัวเองนะคะ หูไม่ดีตัวเล็กก็ตัวเองยังทำได้ เหมือนกันค่ะ
ขอบคุณครับขอเสียงปรบมือดังๆด้วยนะครับนะครับ
ค่ะขอเสียงปรบมือให้พี่อูด้วยนะคะ
เดี๋ยวขออนุญาตอยู่ตรงนี้ก่อนนิดนึงนะครับ
เออ
อยากจะชวนข้างล่างนะครับ
อืม
เหมือนกันนะเมื่อกี้เราได้รับ กำลังใจนะฮะจากบนเวทีอยากจะขอข้างล่างตัวแทนข้างล่างสักคนหนึ่งนะฮะส่งกำลังใจกลับคืนมาหรือว่าอยากจะแลกเปลี่ยนอะไรขอตัวแทนพวกเราสักคนหนึ่งมีไหมฮะ
ใช่ค่ะ อ่า มีไหมคะพลังเยาวชนของเรามีจะสอบถามเรื่อง
นะครับ หรืออยากจะ
ของโครงการไหม
ถามอะไรเพิ่มเติมก็ได้นะครับนิดหนึ่งนะครับ
เออ ขอมือหน่อยขอมือหน่อยขอมือหน่อย
ขอสักหนึ่งคนหนึ่งท่านมีไหมฮะ
เออ
อ่ะครับผม
อ่ามีละ
ค่ะสำหรับ หนูนะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่นะคะ คนเราทุกคนนะคะเลือกเกิดไม่ได้นะคะ แต่เราทุกคนเลือกที่จะเป็นคนดี เพื่อที่จะสร้างคุณงามความความดีไว้ให้กับโลกใบนี้นะคะ เราทุกคนเปรียบเสมือนขอนไม้นะคะ แต่อยู่ที่เราจะสลักสลาเราให้เป็นอะไร ถ้าสลักสลาตัวเองให้เป็นพระพุทธรูป สร้างคุณงามความดีก็จะมีคนกราบไหว้ หนูชื่นชมในตัวพี่มากเลยนะคะ สุดยอด
ขอบคุณครับผมนะครับ
คำคมมากๆพี่ยอด
ครับผม ได้ฟังและชื่นใจเนาะนะครับขอบคุณพี่มากครับขอบคุณนะครับผม
ค่ะ ค่ะขอเสียงปรบมือให้พี่อีกทีนะคะพี่อูนะคะ
หนึ่งท่านแรกนะฮะหนึ่งท่านแรกผ่านไปแล้วนะครับกับเรื่องราวที่มาสร้างพลังเนาะนะได้คิดว่าหลายท่านได้ฟังแล้วก็คงเกิดแรงกระเพื่อมข้างใน
อ่า ค่ะ ค่ะ
เนาะนะครับ
นั้นมาพบกับท่านที่สองเลยดีกว่านะคะคนนี้ก็จะเป็นหนุ่มหน้ามนมาจากเชียงใหม่
ครับผม
หน้าตาดีมากนะคะ <laughs> เดี๋ยวพบกับเป็นเป็นพี่เยาวชนนะคะที่ทำงานในมหาลัย ทำงานกับเรื่องของแอลกอฮอล์อย่างที่บอกไปเนาะเดี๋ยวให้พี่เขามาแนะนำตัวอีกทีนะคะคุณหนุ่มใหญ่ค่ะ เสียงเสียงปรบมือด้วยค่ะ
มาแล้วครับ
<laughs> ใครมีคำถามนะคะยกมือถามได้เลยนะคะเดี๋ยวจะเอาไมค์ไปให้
ครับ รู้สึกบรรยากาศเงียบครับก็พี่ชื่อพี่หนุ่มใหญ่นะครับก็มาจากเชียงใหม่เมื่อวานนี้เลยนะครับทางทีมงานเนี่ยเขาชวนไปมาร่วมโครงการพลังสื่อ ทีนี้เราก็สนใจแล้วก็อยากมา แล้วก็พี่ก็มองในนี้มีพระคุณเจ้ามีน้องๆหลายๆคนที่อยู่ในนี้ พี่ขอใช้เวลาช่วงนี้ในการแลกเปลี่ยนในสิ่งที่พี่ได้ทำแล้วก็ได้มีประสบการณ์มาก่อนหน้านี้พี่เห็นน้องหลายๆคนเนี่ยเหมือนกับพี่เมื่อประมาณ สามสี่ ปีที่ผ่านมาครับน้องๆครับพี่เคยเข้าร่วมโครงการกับทางอาจารย์ดนัยคล้ายๆกับน้องๆมาทำสื่อนู้นสื่อนี้ ที่ทางสสจัดขึ้น พอเราทำไปทำมานะครับเราก็ได้มีโอกาสไปทำเรื่องแอลกอฮอล์น้องๆใครรู้จักเรื่องเหล้าบ้างครับเหล้าเนาะคือเราไม่ได้ทำเรื่องของการกินเหล้าแต่เราทำเรื่องของการรณรงค์ให้คนเนี่ยไม่ดื่มแอลกอฮอล์ซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็ให้ความเห็นให้คำแนะนำกับพี่ว่า นี่ถ้าเราจะทำเรื่องเหล้าเนี่ย ก็คือที่อ่ะช้อยที่หนึ่งก็คือปิดโรงเหล้า อันที่สองก็คือห้ามไม่ให้ใครต้องขายเหล้าวิธีการแบบนี้เราคิดว่าใช้ได้ไหมครับ ไม่ได้เนาะพี่ก็เลยว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงได้บ้าง สิ่งที่พี่ทำมาโดยตลอดเนี่ยเราจะไม่ทำในสิ่งที่ ไกลตัวพี่ว่าสิ่งสำคัญที่เราจำเป็นจะต้องทำร่วมกันนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่หรือน้องวันนี้เนี่ยพี่มาที่นี่พี่ก็คิดว่าพี่จะมาอาศัยที่จะมารับพลังจากน้องๆเช่นกันเพราะว่าพี่คิดว่าที่นี่เป็นเหมือนสนามแม่เหล็กที่ใหญ่มากทุกคนมาจากบ้านพร้อมด้วยพลังวันนี้ใครมีพลังบ้างครับ อ่ะยกมือหน่อยใครมีพลังบ้าง อ่าเริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้นมีพลังช่วยส่ายตัวหน่อยครับส่ายตัวส่ายตัวว่าเราเราออกจากบ้านเรามีพลังไม่ใช่ว่ากินข้าวเช้าไปแล้วหมดแรงอะไรอย่างนี้นะครับนั่นแหละครับเราจำเป็นจะต้องมีพลังจากข้างในเราในการที่อยากจะทำถ้าเรามีพลังเนี่ยพี่อาศัยวิธีการทำงานของพี่เนี่ยคือว่าเราต้องมีพลังในการที่จะออกไปเจอผู้คนก่อนนะครับน้องๆครับเราออกไปที่นู่นที่นี่ เราออกไปงานเขาไปเที่ยววัดไปเที่ยวชุมชนไปเที่ยวที่ต่างๆเนี่ยเราก็จะเห็นมุมมองมิติที่มันเกิดขึ้นในความคิดของเรา ว่าเราอยากเออเราเห็นสิ่งนี้แล้วเนี่ยเราอยากจะทำแบบนู้นนะเราอยากจะทำแบบนี้นะนั่นคือจิตใจที่เราอยากจะทำเพื่อคนอื่นอยากช่วยคนอื่นอยากจะทำให้มันดีขึ้นแต่มีสิ่งหนึ่งที่สำคัญมาก ก็คือเราจำเป็นจะต้องคว้ามันแล้วก็ลงมือทำนะครับพี่มองว่ามันคล้ายๆกับ เอ่อเหมือนไม้ขีดนะเหมือนพลุหรือเปล่าคือไอเวลาเราออกไปเนี่ยเราก็มีพลังนะแล้วเราก็มีแรงบันดาลใจด้วยมันแตกบุ้มแล้วมันก็หายไป มันแตกบุ้มแล้วมันก็หายไปถ้าเราไม่คว้ามันหรือเราไม่ทำมันเนี่ยมันก็จะหายไปในความมืดและสุดท้ายก็คือกลายเป็นว่าเราไม่ได้ทำดังนั้นการที่เราจะได้ทำมันเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องมีตอนนั้นพี่ทำเนี่ยอันนี้พี่แชร์เรื่องราวที่พี่เคยทำครับเนาะคือเราทำเรื่องเล่าที่เชียงใหม่เนี่ยเราพบว่าที่เชียงใหม่เนี่ยมีมหาวิทยาลัยกว่าสิบแห่ง แล้วก็สิบแห่งนี้เนี่ย ก็มีสถานบันเทิงเป็นจำนวนมากร้านเหล้าผับบาร์รอบมหาวิทยาลัยทีนี้เราเอ๊ะเราจะทำยังไงช้อยที่หนึ่งคนบอกมาว่าให้ปิดร้านเหล้าเราไม่เอาแน่ๆเพราะมันทำไม่ได้มันเกินตัวเราเนาะขนาดผู้ว่าราชการจังหวัดหรือใครก็ตามก็ยังพยายามที่จะพยายามทำมันแต่มันก็ยังไม่สำเร็จดังนั้นเนี่ยเราก็เลยคิดว่าเราจะต้องเริ่มทำอะไรสักอย่างหนึ่งจากมุมเล็กๆสิ่งที่พี่พยายามจะบอกตัวเองว่าเวลาเราทำเนี่ยเราอย่าพูดเฉยๆเราอย่าพูด แบบลอยๆนะครับหมายถึงว่าเราต้องไขว่คว้าอย่างที่พี่บอกว่าพอเราเห็นไอเดียปุ๊บเนี่ยเราต้องจับไอเดียนั้นไว้ให้ได้แล้วประเด็นที่สองก็คือว่าเราจะต้องไปหาคนที่จะช่วยเราได้พี่ทำทุกอย่างเนี่ยพี่บอกว่าพี่ไม่ได้เป็นคนเก่งและพี่ก็ทำสื่อไม่ได้เก่งด้วยทำนู้นสิ่งนู้นสิ่งนี้ก็ไม่ค่อยได้แต่พี่มีสิ่งหนึ่งที่พี่มีคือพี่มีพลังมีใจที่อยากจะจะไปชวนคนที่เขามีใจเหมือนกันพี่มองว่าคนมีใจเนี่ยเราหากันเจอนะ เวลาอย่างพี่มีใจที่อยากจะทำ วิดีโออะไรเงี้ยอย่างอยู่ที่เชียงใหม่ครับเนาะ มันจะมีอะไรบางอย่างที่เราจะดึงคนเหล่านั้นน่ะเข้ามาหาเราและเขาพอเราดึงกันติดเนี่ยเราเจอกันเนี่ยเราต้องชวนเขาทำแล้วเรามานั่งคุยกันว่าอย่างเราไปที่ไหนต่างๆเนี่ยเราเจอปัญหาสิ่งที่เป็นประเด็นสำคัญก็คือว่า ตอนนี้ทุกคนเห็นปัญหาหรือยัง ตอนนี้อย่างน้องๆมาร่วมตรงนี้เนี่ยพี่ว่าการที่เรามองเห็นปัญหาเนี่ยเป็นสัญญาณที่ดี ที่เราจะทำอะไรก็ได้ ถ้าน้องๆมองเห็นปัญหาในชุมชนของน้องๆเองที่บ้านของน้องเอง และน้องอยากจะลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่างเนี่ยพี่คิดว่ามันก็สำเร็จไปส่วนหนึ่งที่ทำให้เราเห็นปัญหาที่อยู่ในชุมชนของเรา ประเด็นที่สองก็คือว่าเราต้องจับมันให้ได้จับไอเดียนั้นให้เจอแล้วเราก็ทำมัน โดยวิธีการที่ทำยังไงก็ได้ที่ที่ผ่านมาเนี่ยพี่ก็ทำอะไรได้ไม่มาก เรานึกถึงสภาพว่าเรามีปัญหาอย่างเช่นว่าพี่เนี่ยมีปัญหาเรื่องปวดท้องตอนนี้พี่ปวดท้องโอ๊ยปวดท้องแน่นหน้าอกแล้วพี่ไม่มีปากเนี่ยพี่คงจะลำบากน่าดูพี่คงไม่คุยกับคุณหมอได้พี่ไม่สามารถไปคุยกับใครได้ตอนนั้นพี่ทำงานพี่ลงลุยอย่างเดียวเนี่ยเราอึดอัดนะเราอึดอัดที่เราทำอะไรได้ไม่มากแล้วเราอึดอัดแล้วทำแล้วมันไม่เปลี่ยนแปลงสักที พอเราเริ่มเปลี่ยนคือเราต้องเพิ่มปากของเราครับเราต้องอ้าปาก พอเราเริ่มมีอาการอ้าปากนะทุกคนจะรู้ว่าอ้าวเราปวดท้องเราเจ็บหน้าอกเราปวดหัวเราพยายามจะเอาอาการเนี้ยให้คนที่ จะทำงานด้วยเนี่ยให้เขารู้ให้ได้ว่าเรามีปัญหาอะไร ที่ผ่านมาเนี่ยเราทำง่ายๆครับเราทำการแก้ไขปัญหาเรื่องเหล้าเรื่องสารเสพติดเรื่องอะไรต่างๆในมหาวิทยาลัยเนี่ยเราต้องจำเป็นสร้าง คือคือตอนนี้พี่พูดเหมือนลอยมากเลยนะครับตอนนี้ลอยฟุ้งเต็มในอากาศไปเลยแต่ว่าเราจำเป็นจะต้องหา จุดที่เรียกว่าเป็นรูปธรรมนะครับน้องๆครับที่บอกว่า เราทำเรื่องเล็กๆที่เป็นรูปธรรมเพื่อจะทำให้ทุกคนเห็นว่ามันเป็นปัญหา คือตอนนี้หลายๆคนอาจจะมองไม่เห็นว่าเป็นปัญหาก็ได้ สิ่งที่เราอาจจะทำมันเป็นเรื่องที่น้อยนิดมันอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆที่เกิดขึ้นในชุมชนแต่ถ้าเราเริ่มทำเนี่ยให้คนทุกคนเห็นปัญหาว่าเรามีอาการปวดท้องปวดหัวเนี่ยมันจะนำไปสู่การแก้ไขครับน้องๆครับที่ผ่านมาพี่อยากจะเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟังว่า ตอนนั้นเนี่ยพี่เจอว่าที่เชียงใหม่เนี่ยความจริงทุกคนรู้ดีนะว่ากฎหมายเหล้าเนี่ยเขาห้ามจะมีการจัดการกินเลี้ยงกินเหล้าในสถานที่ราชการถูกไหมครับ ตอนนี้พี่กำลังพูดถึงเชียงใหม่เนี่ยเคยมีคอนเสิร์ตที่ทำจากคอนเสิร์ตหัวควายไม่รู้ใครรู้จักบ้าง อ่ะก็สัญลักษณ์ก็จะเป็นรูปควายนะครับก็จัดคอนเสิร์ตทั่วประเทศเลยเป็นการเฉลิมฉลองใหญ่มากซึ่งจะจัดในสถานที่ราชการ เอ๊ะตอนนั้นเราก็คิดว่า มันทำไม่ได้นี่มันผิดกฎหมายนี่ สถานที่ราชการทำไมต้องมาจัดกิจกรรมแล้วก็มาตั้งโต๊ะลานเบียร์ซึ่งว่าเอ๊ะอันนี้เริ่มไม่ไม่โอละรู้สึกว่ามันไม่ดีมันรู้สึกว่า มันผิดกฎหมายแล้วก็มันจะมีผลเสียต่อคนจำนวนมากเราก็เลยลุกทำอะไรง่ายๆตอนนั้นเราทำอะไรได้ไม่มากครับพี่ถึงบอกว่าเราเลือกทำบางอย่างตอนนั้นเผอิญว่าพี่และก็น้องๆหลายๆคนเนี่ยมี ศักยภาพบางส่วนในการที่จะถ่ายรูปการเขียนบทความเขียนคอลัมน์ขึ้นมา ตอนนั้นเราก็เขียนคอลัมน์ครับประมาณสักครึ่งหน้า เอ สี่ แล้วเราก็บอกกับเพื่อนๆจำนวนมากๆในพันทิป ดอท คอม ครับน้องๆครับ ตอนนั้นเนี่ยเชียงใหม่คอนเสิร์ตเนี่ยอีกสองอีกสองวันจะจัดคอนเสิร์ตขึ้นป้ายทั่วเมืองเลยครับ ป้ายใหญ่ป้ายน้อย กองโจรเสาไฟฟ้าต่างๆ ขึ้นเต็มไปหมด ทีนี้เราก็บอกว่าเราทำไงดี เราก็เลยไปแอบถ่ายป้ายครับน้องๆครับ แอบถ่ายป้าย แล้วก็มาแชร์บนพันทิป ดอท คอม ว่านี่คือคอนเสิร์ตที่ เป็นคอนเสิร์ตเพื่อ อ่า การกุศล แล้วจะมีการจัดลานเบียร์และให้เด็กไปนั่ง drink กันเนี่ยมันโอเคไหม เราตั้งคำถามแบบนี้ พอผ่านไป สิบสอง ชั่วโมงครับน้องๆครับ สิบสอง ชั่วโมงคนมาตอบจำนวนมากบนพันทิป ดอท คอม ว่าบทความของน้องเนี่ยน่าสนใจดีบางคนก็ให้ความเห็นว่ามันทำไม่ได้นะอย่างนู้นอย่างนี้ พอเรื่องพวกนี้ครับมันถูกปล่อยออกไปจากตัวเราเนี่ยคนจำนวนมากมองเห็น คนจำนวนมากรับรู้ทีนี้เรื่องทุกเรื่องเนี่ยมันก็เริ่มส่งไปที่จังหวัดครับน้องๆครับ เรื่องนี้ถูกเปลี่ยนแปลงโดยวิธีการ บริษัทเหล้า ก็ประกาศออกมาจาก สิบสอง ชั่วโมงหลังที่พี่พวกพี่โพสต์บนพันทิป ดอท คอม ปรากฏว่าเขาขออนุญาตย้ายสถานที่การจัดคอนเสิร์ตจากในพื้นที่ราชการไปเป็นพื้นที่เอกชน และต้องเสียเงินมหาศาลในการที่จะเปลี่ยนป้ายเปลี่ยนป้าย ว่าเราเปลี่ยนสถานที่การจัดงาน จริง ๆ แล้วพี่คิดว่าเราทำอะไรแบบนี้ครับง่ายๆ ถ้าเราจะให้เราไปยืนต่อสู้กับพวกบริษัทไอ organizer จัดงานเหล้าเอาไหมครับ เสี่ยงมากเนาะคือคือหนึ่งเสี่ยงแล้วก็แบบ รู้สึกต้องปะทะกันเนาะแต่ที่เราทำแบบนี้เราจะสนุก แล้วเราก็ทำได้แบบง่าย ๆ ที่ผ่านมาก็มีสื่อนะครับน้องๆครับ ที่เราทำได้โดยวิธีการถ่ายวิดีโอ ทำคลิปพี่ว่าทุกวันเนี่ยทุกคนมีมีสื่ออยู่ในมืออยู่ในตัวเองเนาะเพราะว่าตื่นเช้ามาเนี่ยพี่ก็เปิดละเห็นแล้วว่าทุกคนเนี่ย โพสต์รูปสถานที่นู้นที่นี้มีคำความมีคำคม มีสิ่งที่อยู่ในตัวมากมาย ดังนั้นเนี่ยพี่คิดว่าเราจะต้องลุกมาทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้ว ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนแปลงสังคม โดยมีคำถามสามคำถามง่ายๆ ที่พี่อยากจะชวนเราคิดและทำด้วยกัน คือว่า เราทำอะไรได้บ้าง เรา อยากจะเปลี่ยนแปลงแบบไหน และอีกประเด็นสำคัญคือ สิ่งที่เราอยากจะเปลี่ยนแปลงมันจะไปคลิกปัญหาได้หรือเปล่า นี่คือสิ่งสำคัญที่เราอยากจะชวนน้องๆในนี้ที่นี้ทำเพราะว่าร้านเหล้าที่เชียงใหม่เนี่ย ถามว่ามันจะหมดไปภายในการทำงานของเราเพียงหนึ่งปีสองปีไหมก็คงจะไม่ใช่ไหมครับ การที่จะให้เด็กเนี่ยเลิกเหล้าไม่กินเหล้าเนี่ย ทำได้ไหมครับ หยุดพี่จับพี่จับแก้วที่จะกรอกปากได้ไหมครับ จริงๆแล้วเป็นเรื่องส่วนตัวนั้นเลย ตังก็ตังของน้องๆ ตังน้องสุขภาพน้องใช่ไหมครับ แต่บางครั้งเนี่ยการคนที่คนกินเหล้าเนี่ยเขาก็มีผลกระทบต่อคนอื่นด้วยบางคนที่ไม่ได้กินเหล้าทำไมถึงโดนรถชน คนที่ไม่กินเหล้าทำไมต้องโดนตบตี อยู่ในครอบครัวของน้องๆเองบางคนอาจจะเคยเห็นว่าเขาโดนตบตีจากคนที่ดื่มเหล้ามีแอลกอฮอล์จริงๆแล้วมันเป็นความไม่เป็นธรรมที่เกิดขึ้นในตัวคนนะครับดังนั้นเนี่ยเราต้องลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่างโดยการทำสื่อวิธีการทำสื่อก็วันนี้พี่ว่าน้องๆหลายคนเนี่ย มีความสามารถมีความเก่งในตัวเอง เราจะต้องจับให้ได้ครับที่บอกว่าพลุแตกที่พี่พูดถึงเนี่ยนะครับนั่นแหละครับมันเป็นสัญญาณที่เราจะทำมัน และพี่มีความสุขทุกครั้งนะครับน้องๆครับที่พี่ได้ทำกิจกรรมกับน้องๆในมหาวิทยาลัย เวลาออกไปเจอกลุ่มต่างๆได้แลกเปลี่ยนพูดคุย ทำได้ไม่ได้ว่ากันอีกทีครับน้องๆครับแค่เพียงว่าวันนี้เนี่ย ท่านพระอาจารย์ก็อาจจะมี ซุปคานอซุปที่ดี น้องเสื้อขาวอาจจะมีผักกาดขาวที่มาจากดอยที่ใส่ที่โอเคบางคนอาจจะมีเต้าหู้หลอดมีเต้าหู้ที่มันอร่อยคือพี่คิดว่ามันต้องเอามาใส่รวมกันนะครับเอามาใส่ในหม้อเดียวกันทุกคนมีอะไรเอามาช่วยกันเอามาหอมนอกคนคนคนเชียงใหม่เขาเรียกเอามาหอมหรือเอามารวมกันเนี่ย แล้วเราอาจจะได้หม้อที่เป็นหม้อต้มจืดที่อร่อยแล้วกินทุกคน อร่อย ทุกคนกินแล้วแฮปปี้บางครั้งทำตอนแรกมันอาจจะเปิดไฟแรงไปแล้วมันไหม้ไม่เป็นไรนะครับน้องๆครับถ้ามันไหม้ เราก็คิดซะว่าเป็นบทเรียนแล้วเราก็เริ่มทำมันใหม่ที่สำคัญที่พี่ทำมาโดยตลอดเนี่ยพี่เชื่อว่าเราลุยทำวันนี้ทำมากน้อยไม่เป็นไรเพราะคืองานจิตอาสาเราทำตามจิตของเรา จิตเรามีแค่ไหนเราก็ทำไปแค่นั้น เราอยากจะทำในมุมที่เราพอจะทำได้เนี่ยนะครับพี่ว่าเป็นเรื่องที่ดีที่สำคัญคือหัวใจของเราจะ กว้างขึ้นจะขยายมากขึ้น จะใหญ่ขึ้นโตขึ้นไม่เพียงแต่คิดแต่เรื่องตัวเองเราจะคิดเรื่องคนอื่นด้วย พี่เป็นกำลังใจให้ทุกคนในการที่จะลุยทำงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องเหล้าหรือเรื่องชุมชนทุกชุมชนมีปัญหาเรื่องเหล้าทุกพื้นที่มีปัญหาเรื่องเหล้าเพียงแต่เราจะเห็นปัญหาหรือเปล่าแล้วลงมือทำกับมันขอบคุณครับ
ฮัลโหลครับขอเสียงปรบมือให้กับพี่หนุ่มใหญ่ด้วยนะครับขออนุญาตยังอยู่ด้านบนก่อนนะฮะนะครับ เออ เนาะได้ฟังแล้วก็ชื่นใจอีกแล้วนะครับมีคนถ้ามีคนอย่างเงี้ยอยู่ทุกหมู่บ้านเนี่ยนะฮะนะไม่ต้องมีสสสเลย นะ <laughs> นะครับก็อย่างเช่นประเด็นเรื่องของที่ประสบการณ์ที่พี่หนุ่มใหญ่ยกขึ้นมาเล่าให้ฟังเนาะเรื่องของที่ไปโพสต์ในพันทิปนะครับ สามารถเปลี่ยนเปลี่ยนหลายๆอย่างได้เลยเนาะเปลี่ยนสถานที่จัดงานเปลี่ยนประเด็นอะไรไปได้เลยนะครับอย่างเงี้ยถ้านี่คือพลังของสื่อเนาะถ้าอยู่ไปถูกจังหวะแล้วก็ถูกทิศถูกทางเนี่ยมันก็สร้างการเปลี่ยนแปลงได้อย่างชัดเจนแล้วก็ที่สำคัญเราไม่ต้องเอาตัวเองไปปะทะด้วยใช่ไหมฮะไม่งั้นถ้าพี่หนุ่มใหญ่ไปชูป้ายเออเออเออไม่เอา
ใช่มันเหมือนเป็นกระบอกเสียงหนึ่งเออ ค่ะ อาจจะมี
อาจจะโดนอุ้มหายไปแล้วก็ได้
เจ
นะฮะ
อาจจะโดนกระป๋องเบียร์
<laughs> ครับผมนะฮะ
ขว้างกลับมาอ่ะ
ได้ฟังเรื่องดีๆแล้วนะครับอยากจะขออนุญาตเหมือนเดิมนะฮะขอสักหนึ่งท่านทางด้านล่าง
อืม
แชร์ประสบการณ์หรือแลกเปลี่ยนหรืออาจจะมีคำถามก็ได้นะครับสักนิดหนึ่งครับช่วง
มีอะไรสนใจจะถามไหมจะถามอืม
สั้นๆตรงนี้มีไหมครับหนึ่งท่านครับ
ยกมือยกมือ
เมื่อกี้ฝั่งนี้ละขออนุญาตเป็นฝั่งนี้ดีกว่านะครับจะได้จะได้เอ่อไม่ไม่ไม่เอียงไปข้างใดข้างหนึ่งขอฝั่งนี้ครับหนึ่งท่านครับผม
การทำงานในมหาลัยยากไหมอย่างเงี้ยเออ
เอาเลยครับ มองซ้ายมองขวา
มีไหม มอง
มองซ้ายมองขวา
กันทำไม มองกันทำไมเรียกไหม
เลือกไหมเลือกไหม
เออ ไม่งั้นเรียกเลยนะ
เออนะครับมีไหมครับอ่าหนึ่งท่านมีไหมครับอยากจะแลกเปลี่ยนหรือประสบการณ์ที่ทำงานที่คล้ายๆกันก็ได้นะฮะนะครับอยากจะแลกเปลี่ยน เอาน้องข้างหน้าดีกว่าเสื้อเขียวเนี่ยนะครับสังเกตพี่มองอยู่ข้างๆมองตาพี่เขาแบบ
ใช่ไม่กระพริบเลย
ตาเป็นมันเลยได้ฟังเรื่องราวแล้วตาเป็นมันนะครับขอหนึ่งคนในนี้สโคปลงมาแล้วครับ
เออ โรงเรียนอะไรเนี่ยโรงเรียนอะไร
น้องเสื้อเขียวขอหนึ่งคนครับใครเอ่ย เอาละเว้ย มึงนั่นแหละมึงนั่นแหละ อ่ะใครเอ่ยขอหนึ่งคน เหมือนเหมือนแบบบังคับจิตใจมากเลยแบบถอนหายใจแบบ
ถาม อ่ะ ถามก็ได้อย่างเงี้ย
ครับผม
อ่าครับ
พูด
ผมก็ขออนุญาตถามพี่นะครับว่าสมมติเรามีโครงการอย่างเช่นเรื่องเหล้าเรื่องแอลกอฮอล์อย่างเงี้ยใช่ไหมครับอย่างที่พี่พูดเมื่อสักครู่นี้เลยว่าถ้าเกิดมันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวอย่างเงี้ยครับ ถึงแม้ว่ามันจะไปยุ่งกับคนอื่นแต่ถ้าเกิดเขาตั้งหัวข้อคำถามกลับมาว่าทำไมเขาจะต้องเลิกถ้าเกิดมันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาอะครับพี่มีวิธีการยังไง
อืม
อันนี้พี่เคยเจอหลายคนบอกว่าทำไมต้องมารณรงค์กับเขาบางครั้งเนี่ย มันเป็นเพราะว่าเราอาจจะมองไม่เห็นปัญหานะครับเป็นสิ่งสำคัญว่าเราคิดว่าเงินเราตังเรากินเราสุขภาพเรามายุ่งกับกูทำไมถูกไหมครับกูอยากสนุกกูอยากมันคืออันเนี้ยเรากลายเป็นว่า เราไปอยู่ใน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 สิ่งที่บริษัทเหล้าบอกถูกไหมครับบริษัทเหล้าบอกบอกว่าเราสามารถสร้างเพื่อนเราสามารถสร้างความสนุกอะไรต่างๆก็เลยแบบว่าเป็นเรื่องส่วนตัวเนี่ยคือความจริงแล้วเราต้องเริ่มโดยการเปลี่ยนครับเปลี่ยนที่ ตัวของเราเองเปลี่ยนพื้นที่ในการที่จะทำงานเพราะว่าปัญหาพวกนี้เนี่ยมันต้องอาศัยการเริ่มสร้าง แบบว่าสมมุติง่ายๆคือเราอาจจะตั้งคำถามกับสังคมว่าใครเป็นคนบอกว่าเหล้าเป็น เป็นตัวการที่ทำให้เกิดความสนุกใครบอกเหล้าแล้วกินสนุกเหมือนที่สสทำตอนนี้ว่า สสใช้คำว่าอะไรนะครับ
มีตอนนี้มีโครงการอย่าปล่อยให้เหล้ามาลวงเรา
อ่า อ่าอย่างเงี้ย
เออ
คือเหมือนกับว่าเหล้าเนี่ยมันไม่ได้เป็นสิ่งที่ทำให้เราสนุกได้นะคือเราต้องพยายามต้องช่วยบอกช่วยในการบอกกล่าวคือสิ่งแรกที่คือจะทำได้ก็คือว่าทำให้เขารู้เท่าทันก่อนว่าเหล้าเป็นยังไงมาหลอกเขาแบบไหนเนี่ยเขาถึงจะรู้ว่าเหล้าเนี่ยมันไม่ดียังไงครับผม
อืม อ่า
ครับนะครับทั้งคำถามและก็ความคิดเห็นนะฮะ
ก็คือต้องไป ดูที่ต้นตอเนาะของปัญหาก่อนถูกไหมคะพี่ยอด
ครับ ครับผม ขอบคุณพี่หนุ่มใหญ่ครับปรบมือดังๆอีกสักครั้งหนึ่งด้วยนะครับนะครับเออ
โอเคค่ะขอเสียงปรบมือให้พี่หนุ่มใหญ่ด้วยค่ะ